นะคะทางด้านของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยก็นำกฎหมายอุ้มบุญเนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่ด้วย ที่นอกจากนะคะจะดำเนินคดีกับนายหน้าหรือว่าขบวนการอุ้มบุญเถื่อนแล้ว แพทย์ที่ทำการอุ้มบุญค่ะก็จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยเช่นกันติดตามได้จากรายงานค่ะ
ร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์หรือที่เรียกว่ากฎหมายอุ้มบุญกำลังจะเป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้อย่างสมบูรณ์แบบหลังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำกฎหมายฉบับนี้มาปัดฝุ่นใหม่เสนอร่างพรบฉบับนี้ให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พิจารณาเร่งด่วนหากกฎหมายฉบับนี้ถูกประกาศใช้ก็จะเป็นมาตรการเด็ดขาดที่ไม่เพียงแต่กลุ่มขบวนการอุ้มบุญจะถูกดำเนินคดีอาญาเท่านั้นแต่หมายรวมถึงแพทย์ที่อุ้มบุญก็จะถูกดำเนินคดีอาญาด้วยเช่นกันจากเดิมที่แพทย์จะถูกดำเนินคดีฐานผิดจริยธรรมเท่านั้น
จะรื้อฟื้นกลับอันนี้เข้ามาพิจารณาใหม่ เหตุผลที่เข้ามานี่คือ เราจะได้ควบคุมเรื่องการโฆษณาต่างๆได้เรื่องเอเจนซี่ต่างๆได้ไม่โยงไม่ได้นะถ้าเกี่ยวข้องเมื่อไหร่เราจับเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยเขาจะบอก เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง เพราะว่าเอเจนต์ทำเองใช่ไหมหรือคนอันนี้เราก็จะเป็นช่องโหว่ถ้ามีกฎหมายนี่เราก็สามารถที่จะไปเป็นกฎหมายเนี่ยมันจับแล้วมันจะเป็นคดีทั้งแพ่งและอาญาด้วยติดคุกได้ด้วย
ข้อบังคับสำคัญในกฎหมายอุ้มบุญฉบับนี้นอกจากจะกำหนดถึงการอุ้มบุญที่ผู้อุ้มบุญต้องเป็นเครือญาติหรือบุคคลในสายเลือดเดียวกันกับพ่อแม่ที่ต้องการให้อุ้มบุญและต้องไม่เป็นในรูปแบบธุรกิจที่มีนายหน้าแล้วแต่กฎหมายฉบับนี้ยังมีความคุ้มครองกับเด็กทารกที่เกิดขึ้นจากการอุ้มบุญที่ต้องระบุผู้เป็นพ่อและแม่ให้กับเด็กอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการซื้อขายเด็กในภายหลัง
หลักการของมันคือเราต้องการจะคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยไม่ใช่วิธีธรรมชาติ คือวิธีทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ช่วยในการเจริญพันธุ์ ก็เลยได้มีการศึกษาแล้วก็ได้ยกร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา
โดยก่อนหน้านี้ประกาศแพทยสภาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และฉบับแก้ไขปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่กำหนดกติกาในการอุ้มบุญจะระบุไว้ชัดเจนว่าไม่ให้การอุ้มบุญเป็นการค้าหรือให้บุคคลที่ไม่ใช่เครือญาติแต่ที่ผ่านมากลับพบว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้กระบวนการอุ้มบุญใช้ประเทศไทยเป็นฐานทำธุรกิจอุ้มบุญเพราะแม้จะมีการจับกุมแต่ก็ไม่สามารถดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ได้หากพบว่าเป็นการสมัครใจที่จะรับจ้างอุ้มบุญไม่ใช่เป็นการถูกบังคับหรือหลอกลวงแต่กฎหมายอุ้มบุญฉบับนี้จะครอบคลุมถึงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการอุ้มบุญโดยเฉพาะแพทย์หรือสถานพยาบาลที่ทำอุ้มบุญต้องรอบคอบในการรับเคสมากขึ้นซึ่งจะทำให้กลุ่มการค้ามนุษย์กลุ่มนี้ไม่กล้าที่จะเลือกใช้โรงพยาบาลในไทยเป็นศูนย์กลางเพื่อดำเนินการธุรกิจอุ้มบุญเถื่อนอีก
ซึ่งกฎหมายพรบอุ้มบุญฉบับนี้ค้างอยู่ในสภามาแล้ว
ค่ะ
หก ปีนะคะ ซึ่งคาดว่าถ้าหากว่ากระแสสังคมเป็นแบบนี้ น่าจะลัดคิวเข้าสู่สนชได้เร็วที่สุดค่ะ